ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมวันนี้มาพบกับผมตาหนวด RPCC Car กันอีกเช่นเคยนะวันนี้มาจัดรถทำมาหากินกันบ้างเราจัดรถ SUV กันมาเยอะแล้วรถทำมาหากินคันนี้นะครับผมกับเจ้า Suzuki Carry 1.6 คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใครอยากได้รถทำมาหากินขนของขายตลาดนัด Suzuki Carry คันนี้จัดให้ได้นะครับผมมีออปชั่นอะไรกันบ้างมาดูกันเลยสำหรับไฟหน้านี่เป็นแบบนี้นะครับผมเป็นไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะรถเป็นปี 2014 นะครับผมส่วนแม็กของคันนี้นะครับผมเป็นล้อกระทะแบบนี้นะครับผมยางใหม่4เส้นนะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันว่าข้างหลังนี่คันนี้จัดอะไรมาให้นี่เราทำตู้ทึบมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมก็คือพร้อมใช้งานพร้อมทำมาหากินก็คันนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมนี่เป็นไงบอกเลยว่าบิวตู้ทึบมาให้แบบนี้นะครับผมก็หรูๆพร้อมทำมาหากินพร้อมเปิดร้านแน่นอนใครต้องการรถขนของราคาไม่แพงมากนะครับผมคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะราคาแค่แสนกว่าๆเท่านั้นเองแสนกลางๆประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะไม่เกิน 200,000 แน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมแล้วรถคันนี้นะครับผมไม่ได้เปิดแค่ด้านข้างแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสามารถเปิดได้รอบทิศเลยนะก็คือพร้อมที่จะขายของแน่นอนใครไปตั้งกลางตลาดนัดอย่างเงี้ยก็คือขายของได้เลยนะคุณผู้ชมนะไม่ต้องมานั่งปวดหัวอยู่ว่ารถต้องจอดด้านไหนเพราะคันนี้เปิดได้ทุกทิศเลยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปยืนให้นะครับผมดูความสูงของผมนะผมสูงประมาณ170 เซนติเมตรนะคุณผู้ชมนะก็ค่อนข้างสูงเลยนะนี่ก็ประมาณ2เมตรได้คุณผู้ชมประมาณ2เมตรได้สำหรับขนาดความสูงนะครับผมส่วนความกว้างนี่ประมาณ3เมตร2เมตรครึ่งนี่ได้อยู่นะคุณผู้ชมตรงนี้สามารถวางของได้นะครับผมก็คือจัดร้านอะไรได้หมดเลยนะคุณผู้ชมนะสามารถตั้งโต๊ะอะไรขายบนนี้ก็ยังได้เลยนะคุณผู้ชมส่วนของด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นประตูพับกันแยกซ้ายขวาแบบนี้สามารถเปิดแยกกันได้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูคร่าวๆนะก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะก็อย่างที่บอกสามารถเปิดได้รอบทิศทางนะคุณผู้ชมนะฝั่งนี้ก็จะเปิดได้เหมือนกันนะครับผมก็จะทำเป็นรถกระบะแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเปิดด้านข้างขายของก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมอเนกประสงค์สุดๆนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมในส่วนของอีกด้านหนึ่งอย่างที่บอกว่าสามารถเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็จะเปิดแยกกันได้แบบนี้ถ้าเปิดทุกทิศก็คือจอดกลางตลาดได้เลยนะคุณผู้ชมราคาถูกๆนะคุณผู้ชมราคาแค่ 100,000 กว่าๆเท่านั้นเอง 157,000 บาทสำหรับราคาหน้าป้ายนะครับผม 157,000 บาทยังไม่รวมส่วนลดต่างๆที่จะให้ไปถ้าทักมาจากคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมาดูภายในฝั่งคนขับกันบ้างว่าภายในเนี่ยจะเป็นยังไงออปชั่นจะมีแค่ไหนนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับผมก็จะเรียบหรูมินิมอลมินิมอลแบบนี้นะครับผมพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับผมมีเครื่องเล่น CD นะครับผมรองรับ FM AM อะไรครบครันนะครับผมเกียร์คันนี้นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาเรียบร้อยนะครับผมก็จะค่อนข้างขับสนุกนะครับผมไม่มีติดขัดนะใช้ได้หมดเลยเข้าล็อกอะไรใช้ได้หมดนะครับส่วนเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ทางด้านของที่นั่งฝั่งคนนั่งนะครับผมก็คือเปิดเบาะขึ้นมานะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม Suzuki Carry 1.6 นะครับผมเครื่อง 1,600 cc นะประหยัดน้ำมันสุดๆนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้คันนี้นะราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 157,000 บาทนะคุณผู้ชม 157,000 บาทนะครับผม ใครอยากได้คันนี้นะ กดหัวใจกดแชร์กด Subscribe ให้ RPCC Car ด้วยนะครับผมสำหรับคันหน้าจะรีวิวรถคันไหนติดตามชมกันนะครับผม บ๊ายบาย